แม่ค้า ฟังเรื่องน้ำต้มผักให้ดีนะครับ น้ำต้มผักนั่นแหละเพราะจิตบริสุทธิ์ กลัวท่านจะลำบากกลัวท่านจะไม่ได้มีฉัน โยมมีปัญหาเกี่ยวกับ การโดนแกล้งแซวแซะ จนอยากจะลาออก ซึ่งผู้ที่กระทำมีความสุข นี่นิทานเรื่องนี้เลย นะ เขายังพูดถึงความตายแล้วคุณมานั่งเศร้าคุณมานั่งไอ้นู่นไอ้นี่ มัน คนอยู่ก็ พัฒนาตัวเองคนตายก็ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติยังไม่นิพพานก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ มันเป็นส่วนตัวของเขา ครับ โยมพยายามอดทนอย่างมาก วงเล็บ 2-3 สัปดาห์ที่โดนกระทำต่อเนื่องจนโยมทนไม่ไหว จึงบอกเขาให้หยุดแกล้งเขาหยุดแกล้งแล้วกลับโกรธใส่โยมอึดอัดเพราะ อยู่แผนกเดียวกันโยมอยากจะลาออกแต่ก็ อะไรตัด ติดต้องเลี้ยงลูกๆวงเล็บโยมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โยมพยายามกำหนดโกรธหนอโกรธหนอเรื่อยแต่ความอดทนก็หมดลง ขอคำชี้แนะด้วยครับ แผ่เมตตาครับ คนหยาบเยอะขึ้นหยาบไม่พอครับ จิตอ่อนๆด้วย สะใจนะเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้วคอยดูนะครับคุณดูได้เลยชีวิตคนคนนี้คุณไม่ต้องไปแช่งเลยครับ คุณไม่ต้องไปแช่งเลยคุณอุเบกขาแล้วคุณเอาเขาเป็นครูเลยครับฝึก คุณจะเห็นความหงุดหงิดโทสะสายโทสะเลยสายหงุดหงิด สายโมหะสายโทสะ อยู่ดีมาแกล้งกันทำไมย้ำคิดย้ำทำสร้างคุณเป็นลูกไล่ก็เหรอ ถ้าคุณมองอีกทีนะนี่คือคู่เวรคู่กรรมที่มันดึงดูดกันแบบนี้ คุณใช้ก็หมด ดังนั้นเหลืออย่างเดียวคือคุณปรับจิตก็คือเห็นแล้วก็เห็นหนอเกิดดับเดี๋ยวเข้ามาอย่างนี้ให้เขาทำให้จบแล้วก็ไป คือเขาทำแล้วสะใจเขาเห็นคุณเดือดร้อนคุณไอ้โน่นไอ้นี่ นะครับคุณไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะน่าจะเป็นผู้หญิงเพราะทำอย่างนี้มัน ผู้ชายก็ไม่ค่อยทำนะครับ ผู้หญิงเนี่ยจิกกัดแตะอย่างเงี้ย ตามอารมณ์ซึ่งเขาอารมณ์นำ คุณอย่าตามคุณอย่าใช้อารมณ์นำตามเขาคุณจะระดับเดียวกับเขาเลย คุณกับคุณปัญญานำที่ครับ เขาอารมณ์นำคุณใช้ปัญญาคือขี้คายก็เกลี่ยเวทนาก็ คุณได้พูดแล้วพูดตรงๆแล้วไอ้นั้นไป ถ้าเผื่อเขาทำเนี่ยอาจจะเขาเป็นหัวหน้าคุณเขาอาจจะแทรกคุณก็ได้ครับ เพราะผู้หญิงเนี่ย สิ่งที่ไม่มีเหตุผลก็คืออารมณ์ครับ อารมณ์ของผู้หญิงเอานับเหตุผลไม่ได้ครับ ทำไมผู้หญิงถึงปฏิบัติไม่ค่อยผ่านเพราะอารมณ์นำ ดังนั้นพอเราคุณไปถึงปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คุณก็รู้ทฤษฎีแต่ทำไม่ได้ ทำใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้ แก้ตัวหงุดหงิดแก้ตัวโลภะโทสะโมหะไม่ได้ เห็นอะไรขวางหูขวางตาแล้วมันหงุดหงิด คุณจะไปเจอในนิวรณ์ห้าอุทธัจจกุกุจจะ ตัวนี้คุณไม่ผ่าน ถึงต้องเป็นปัจจุบันเกิดดับ คุณฝึกไว้เลยถ้า คุณมัวเกิน3 วันแสดงว่า อินทรีย์เลยยังไม่แก่กล้า หายใจเข้าหายใจออกช้าๆอยู่กับอานาปานสติ ลดระดับลงมาเลยประคองเลย เพื่อให้ผ่าน นะครับ พอเข้าใจนะ เดี๋ยวคุณจะได้ความรู้รอบตัวเยอะพอเจออย่างนี้แล้วคุณจะ วางตัวยังไงกายวาจาใจคุณจะรับมือยังไง นะครับแล้วคนยิ่งทำยิ่งขอโทษนะครับเขาทำกับแต่คุณเขาได้ประโยชน์อะไรคุณก็ไม่เห็นเขาได้ประโยชน์อะไร นะครับเขาได้แต่ว่าสะใจเขาไอ้โน่นไอ้นี่ได้ข่มคนอะไร มันก็จิตอ่อนๆ ดังนั้นไอ้ทฤษฎีว่าปรารถนาดีไอ้นู่นไอ้นี่จริยธรรมคุณธรรมอาตมาเลิกพูดไปนานแล้ว เพราะความจริงแท้มันบอกเลยว่ามนุษย์มีกิเลสราคะโทสะโมหะราคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ใจนั้น ครับ ดังนั้นอย่าหลอกตัวเองคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ครับถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองกรรมฐานคุณไม่ก้าวหน้าครับ นะเขาฝากไปเลย โอดนอไปเลยคุณไม่ต้องกำหนดครับคุณกำหนดยิ่งจี้มันยิ่งย้ำความคิด คุณหายใจช้าๆก่อน คุณเข้าสมาธิเบาๆเลยปิดหูปิดตาเลย หายใจคุณอยู่กับลมหายใจเลยเขาพูดอะไรเขาแซะอะไรก็ปล่อยเข้าไป เพราะสิ่งที่คุณรับมันเป็นกุศลหรืออกุศล คุณรู้หนอแค่นี้พอโอ้เราไปนั่งฟังนั่งเครียดนั่งคิดมันรับแต่อกุศลมันรับแต่ยาพิษมันรับแต่ toxic ทั้งนั้น คุณฉุกคิดนิดเดียวคุณแก้ออกเลยครับ ปัญหาคุณเล่นกับอารมณ์เอาพอเห็นเหตุการณ์คุณโดดเข้าไปมีอารมณ์ร่วมเนี่ย คุณเจอแต่ยาพิษทั้งนั้นครับ ตั้งสติไม่ทันเขาพูดแต่ตั้งสติไม่ทันแต่ปัญหาคือวิธีตั้งสติให้ทันทำยังไง ตัวนี้ที่สำคัญไอ้ที่พูดเทศกันมาเนี่ย ลวงทั้งนั้นวิธีทำนะขอวิธีทำ นะครับ ดังนั้นโยมผู้หญิงหายใจช้าๆที่นี่ครับ หยุดก่อนเพราะมันจะกิเลสมัน กิเลสแล้วก็อกุศลมันมาแล้วคุณต้องปิด ง่ายที่สุดแก้แบบหยาบๆที่สุดหายใจช้าๆตรงนี้และจิตอยู่กับ การหายใจเนี่ยหายใจอย่างมีสติเดี๋ยวมันจะซามันจะเบา มันจะผ่านไปได้ ถ้าคุณไปนั่งจี้เขาคุณจะคิดวิธีเอาชนะเอาคืน คุณไม่มีสงบหรอกครับ แล้วมันจะกลายเป็นสัญญาความจำที่หลอนคุณ นะนี่คือวิธีแก้นะครับ คุณไม่ได้คุณเอาชนะคนนี้ไม่ได้หมายความว่า มันจบนะมันไม่จบนะคนอื่นก็มีนิสัยแบบนี้เยอะแยะ ครับ คุณก็ดูว่าเจตนากับไม่เจตนาถ้าเขาเจตนาคุณไม่รับเดี๋ยวคืนเขาครับ คุณไม่รับแต่ถ้าคุณเล่นด้วยเนี่ยอ้าวแบ่งกัน50คืนเข้าไป50แต่อีก50เข้าตัวคุณ นะครับ เมื่อทำงานหนัก จนจิตใจและร่างกายเหนื่อยล้าสมองวนเวียนเห็นไหม3 วันนี่คือวัยทำงานรุ่นกลางเลยนะ เฉียดฉิวมาก ครับเฉียดฉิวที่จะสงบกับฟุ้งซ่านปี๊ดแตก นะครับรุ่นคุณนั่นแหละ ครับ สมองวงเวียนในเรื่องของการทำงานจนความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เริ่มถดถอยจะมีวิธีรับมือหรือเตือนสติตนเองด้วยวิธีใด basic เลย back to the basic หายใจอย่างมีสติ อยู่กับตัว ปิดทวารชั่วคราว ในปัจจุบันคุณทำได้แค่นี้แหละครับ แล้วคุณจะรักษาเจตนาคุณได้กายวาจาเหลือแต่ใจแหละ วาจากับกายไม่ออก คุณเห็นประโยชน์อย่าง คุณฝึกเหลือที่ใจใจยังกุนๆอยู่แต่ วาจากับกายไม่ออก เจตนาไม่ครบครับ ครับ แพ้เป็นผ้าเนี่ยกว่าจะแปลได้นะครับ มันอยู่ที่ใจแค่นั้นกลุ่นแค่ใจแล้วก็จบที่ใจ แต่หน้าอาตมาก็ตั้งไว้อย่าเกิน3 วัน ถ้าเกิน3 วันแสดงไอ้ที่ฝึกมาทั้งหมดนี่ สอบไม่ผ่าน คุณสอบกำลงตัวนี้ได้เลยครับอาตมากว่าจะเข้าใจโอ้เจอแต่รุ่นพี่พระรุ่นพี่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้อาตมาโดนแซะมาตลอดแต่แซะแบบพระ แล้วผู้ชายก็ไม่พูดมากแต่รู้ว่า แต่ ใช้อำนาจรุ่นพี่อย่างเงี้ย โดนมาหมดแล้วครับ แล้วรุ่นพี่ก็สึก กันเป็นแถวแล้วก็ดูล้มลุกคลุกคลานชีวิต ธรรมะที่บวชมา10 ปี20 ปีหายหมด เสียเปล่านะครับศูนย์เปล่า ดังนั้นคุณเริ่มให้ถูกท่านแล้วก็รักษาไว้ เนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ย พระโพธิสัตว์เนี่ยแหละรักษาไว้ข้ามภพข้ามชาติมาเลย ครับแล้วใครจะเทศได้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าโดยตรง ก็ต้องมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เล่าเรื่องอดีตของท่าน คนอื่นเล่าไม่ได้ครับ นั่นแหละครับกว่าจะได้มาเป็น พระพุทธเจ้า คนจะทำงานใหญ่นี่ต้อง ทำงานใหญ่นี่ต้องหนักแน่นนะครับต้องรับความหลากหลายได้ มากแล้วก็แปลความหลากหลายที่มันเป็นอกุศล เกลี่ยทิ้งไปเหลือแต่เป็นกุศล เหลือแต่ความมีสาระ ครับไร้สาระดับได้ดับเลย ดังนั้นเดินจงกรมเนี่ยระยะต้นระยะกลางระยะปลายเนี่ย ระยะ1 2 3 4 5 6ต้นจิตเนี่ยสำคัญ คุณจะรู้ก่อนที่มาพอเห็นหน้าแล้วรู้แล้ว รู้นิสัยคุณโดนมาเยอะรู้นิสัยแล้วเดี๋ยวเขาต้องพูดอะไรกับคุณ ภาษากายภาษาวาจาเข้ามานะครับ